สวัสดีครับเกิดผม Bankgarmo เกม caster ผมนะวันนี้ผมจะมาทำคลิปแนะนำการเปิดกาชาที่จะมาถึงในพรุ่งนี้แล้วครับผมนะกาชา Seiun Sky แล้วก็กาชา support card ไซเลนซูซูกะแล้วก็ทามาโมคลอสครับผมนะจะมาแนะนำว่าควรเปิดหรือไม่เปิดครับผมนะนี่เป็นครั้งแรกที่ผมจะทำคลิปแนะนำควรเปิดไหมครับผมนะที่ผ่านมาผมไม่ได้ทำเพราะว่าผมเรียนรู้เกมนี้อยู่แต่ว่าตอนนี้ผมเรียนรู้มาเยอะแล้วครับผมนะผมพร้อมที่จะมาให้ข้อมูลทุกท่านอย่างละเอียดเจาะลึกกับผมนะว่าควรจะเปิดหรือไม่เปิดยังไงครับผมนะโอเคอย่าเสียเวลาเรามาเริ่มพูดถึงกันเลยผมจะมาพูดถึง support card สองใบที่จะมาก่อนว่าควรเปิดหรือไม่เปิดกับผมนะก็คือ support card ไซเลนซูซูกะแล้วก็ทามาโมคลอสกับผมนะซึ่งมันเป็น support card ที่ มีอยู่ตั้งแต่กาชาดั้งเดิมแล้วผมนะไม่ใช่การ์ดใหม่หรืออะไรแต่ถามว่าควรจะเปิดไหมหรือว่าควร reroll หรือเปล่าเพราะว่าหลายคนอาจจะรอ reroll การ์ดเทพๆหรือรอ reroll ตัว Seiun Sky ครับผมนะการ์ด support ไม่เท่าไหร่แต่ Seiun Sky มีเรื่องให้พูดเพียบครับผมนะ คุณเธอเป็น meta ด้วยบอกเลย <laughs> แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคมาพูดถึงการ์ดไซเลนซูซูกะกันก่อนครับผมนะคุณเธอเป็นการ์ด เอส เอส อาร์ Speed ซึ่งมี skill ของ Front Runner ค่อนข้างเยอะเลยครับผมนะ Front Runner บานเลยดีกว่าเออแล้วก็จบด้วย skill Go Unrestrained ในแง่ของการให้ skill Front Runner ถือว่าดีมากครับผมนะแต่ในแง่ของความเป็นการ์ดเพิ่ม stat หรือ speed อะไรอาจจะ ไม่ได้ meta ขนาดนั้นไม่ได้ถึงขั้นแน่นอนว่าคิตาซันเรามาพูดถึงในแง่ของการแจก stat กันก่อนผมนะว่าจะแจกเยอะไหม อย่างแรกเลยคุณเธอไม่มีเนี่ยผมนะไม่มี Training Effectiveness ซึ่งคิตาซันมี สิบห้า หรือสวิปโตโจมี สิบ คิงฮาโลมี ห้า ทำให้เราจะได้โบนัสค่อนข้างน้อยแม้คุณเธอจะมี Mood Effect แต่ Mood Effect มันก็ขึ้นอยู่กับว่า Mood เราดีด้วยไหมถ้า Mood เราไม่ดีโบนัสนี้หายเลยครับผมนะ ดังนั้นเนี่ยการให้ stat ที่ไม่ได้มาก ถึงขนาดเยอะขนาดนั้นแล้วก็ไม่มี power อะไรเลยผมนะไม่มี power bonus ไม่มี power speed อืมเหมือนการ์ดอื่นไม่มีโบนัสของอะไรเลยมีแค่ mood effect ที่ มากกว่าคนอื่น ยี่สิบ แต่เอาจริง mood effect มันเพิ่มไม่ได้เยอะเท่า training effectiveness ดังนั้นในแง่การเพิ่ม stat ไม่ได้เยอะเท่าการ์ดใบอื่นครับผมนะ อย่างที่บอกไปว่าคุณเธอน่าจะโดดเด่นในด้านการให้ skill ของ front runner ซะมากกว่าท่านอยากใช้การ์ดนี้เพราะว่าท่านอยากได้ skill ของ front runner ครับผมนะ จริงๆอาจจะเอา skill คุณเธอไปใส่ให้กับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ มากกว่าที่ใช้การ์ดคุณเธอ เพราะว่าตอนทำ stat เราอยากได้การ์ด stat ดีๆใช่ไหมนี่ไม่ใช่การ์ด stat ที่ดีสุดครับผมนะ แต่เพิ่ม initial speed สามสิบ ซึ่งก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นอืม โดยรวมแล้วเราจะเอาการ์ดคุณเธอก็ต่อเมื่ออยากได้ skill เท่านั้นเลย Front Runner Savvy นี่ดีมาก ทุกอันนี้ดีหมดครับผมนะ แต่ด้วยความที่คุณเธอนี่ไม่มีไหมไม่มี hint level ดังนั้นทุก skill ได้แค่เวลหนึ่งเท่านั้น และการที่มันมี skill เยอะมากเกินไปทำให้บางครั้งเรากดคุณเธอแล้วอาจจะไม่ได้ skill ที่ต้องการ หรืออาจได้ skill ซ้ำๆ tier หนึ่ง tier หนึ่งไม่ได้ครบ อืม ดังนั้นค่อนข้างลำบากเหมือนกัน <laughs> นะ ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของ stat ในแง่ของ stat ก็โอเค ถ้าท่านไม่มีการ์ด speed ดีๆ ท่านก็ใช้การ์ดนี้ได้จริงแหละ แต่นี่คือผมเทียบ max นะ เพราะถ้าทุกท่านจะเปิดคงไม่ทำได้ max หรอก <laughs> max แล้วคุณเธอก็ยังเฉยๆ อืม มี skill point bonus ซึ่งก็นะ <laughs> โดยรวมแล้วเฉยๆ ในแทบทุกด้านโดดเด่น skill ซึ่งก็หายากอีกด้วยความที่มีเยอะเกิน อืม แต่ถามว่า reroll ได้ไหมก็ reroll ได้ เพราะว่า skill คุณเธอนี่ค่อนข้างโดดเด่น และก็เหมาะกับการจะใช้กับตัว meta ในอีกสองครับที่จะมาถึงนี้ผมนะ ผมมองว่า meta ของสองครับต่อจากอ่า Gemini Cup เนี่ย หลังจากนี้ผ่านไปอีกสองครับนี่คือ Front Runner อาจจะมาครับผมนะ ดังนั้นการ์ดนี้ที่มี skill Front Runner ดีๆ อาจจะจำเป็น ประมาณนั้นสำหรับไซเลสซูซูกะ ต่อไปมาพูดถึงทามาโมครอสผมนะ คุณเธอเป็น stamina card ซึ่งถ้าใครยังไม่เห็นผมทำคลิป short ไว้กับผมนะว่า roaming support คืออะไร คุณเธอคือ roaming support ครับผมนะ ก็คือ support ที่ไม่เน้นอยู่ที่จุดของตัวเอง ไปอยู่จุดชาวบ้านเขา เรามาดูจากอันนี้ได้ครับผมนะ Special Priority คุณเธอไม่มีครับผมนะ โดดเด่นคือ Training Effective สิบห้า เออ จะทำให้บวก stat เยอะมาก แต่ว่าก็จะบวกคนอื่น Stamina Bonus มีหนึ่งแต่ไม่มีผลเลย เพราะว่าคุณเธอไม่เน้นอยู่ตรง Stamina อยู่แล้ว ซึ่งถามว่าเป็นข้อดีไหม ผมว่าเป็นข้อที่ค่อนข้างเสียเลย อืม ในแง่ของการเป็นการ์ดโรมมิ่งส่วนใหญ่แล้วมันควรจะเป็นการ์ดที่เราไม่เน้น stat ปกติเราจะเลือกการ์ด stamina มา เราอยากจะเน้นกดมันให้ได้ไง เราต้องการ stamina เราเลือกการ์ด stamina มา เราไม่เลือก stamina มาเพื่อให้มันไปวิ่งที่อื่นครับผมนะทามาโมครอสจึงเป็นการ์ดที่ค่อนข้างจะไม่ดีเลย เราเลือก stamina card มาเพราะเราจะปั๊มมันให้เยอะๆเพื่อให้มันพอต่อที่เราต้องการใช่ไหม แต่ว่าคุณเธอไม่ได้อยู่ตรง stamina บ่อยไง คุณเธอจะไปที่อื่นแทน ดังนั้นค่อนข้างแย่ แต่ว่าจุดเด่นคือ Initial Stamina มี ห้าสิบ ตั้งแต่แรก บวก ห้าสิบ แต่แรก ซึ่งมันก็ได้สบายแค่ตอนแรก ตอนหลังไม่ค่อยมี train มันก็แย่อยู่เหมือนเดิม ข้อดีคือหินเลเวลสามก็คือคุณเธอจะให้ skill ค่อนข้างเลเวลเยอะ และ skill คุณเธออ่ามาดูในแง่ของการให้ skill คุณเธอ Medium Corner ถือว่าดีในการเล่นกลาง Rosy Outlook เออถ้าเป็น Lead Mid Range ถือว่าใช้ได้ Fatigue Moving Sideways อันนี้จะไม่ได้ดีเท่าไหร่ ล้านห้าแสนซีซีเพิ่ม velocity ตอน uphill late surger ถือว่าโอเคในบางสนาม Thunderbolt Step Avoid Surround ในตอนที่อยู่ back เฉยๆ ในแง่ของ skill ก็ไม่ค่อยจะน่าเอาขนาดนั้น ไม่เหมือน Silent Suzuka ที่มี skill ดีๆของ front เยอะมาก front straightaway front corner fast pace จำเป็นทั้งนั้นเลย แต่ในแง่ของ skill ของ Tamamo Cross ยิ่งไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่ Glow skill ว่าไง Fast and Furious Increase Velocity Mid Race ก็โอเค มันไม่ได้โดดเด่น เพราะว่ามัน mid race mid race speed จะโดน cap ทำให้ถึงเราจะมี skill เร่ง mid race มันจะไม่โดดเด่นไม่ได้แซงมากขนาดนั้น Calm in Cloud อันนี้คือ skill จากอีเวนต์ครับผมนะ เมื่อตอนโดนล้อม ไอ้พวก skill ที่เน้นโดนล้อมเนี่ย โอกาสติดค่อนข้างจะไม่เยอะ โดยรวมแล้ว Tamamo Cross เป็นการ์ดที่จืดมากผมว่าจืดยิ่งกว่า Silent อีก <laughs> Silent ยังพอใช้ได้ในแง่ของการให้ stat skill ค่อนข้างจำเป็น แม้ว่าจะได้ยาก เพราะว่ามันเยอะเกิน แต่ว่า Tamamo Cross นี่ลำบากเลยครับผมนะ ดังนั้นไม่เน้นให้เปิด โดยรวมแล้ว สองการ์ด support ที่จะมาในอันต่อไปไม่จำเป็นขนาดนั้น สิ่งที่จำเป็นเป็นไซส์ซูซูกะแต่แนะนำให้ยืมเพื่อนอาจจะดีกว่าหรือเปล่า เออ ถ้ายืมเพื่อนมา max stat มันจะยังพอใช้งานได้ ถ้าเป็น zero stat ว่าไง zero stat ก็โอเคแหละ เพิ่มเยอะ Initial Speed จะไม่เหลือ แต่ว่าผมมองว่ามันดีกว่าไอ้สองการ์ดที่มีให้เปิดตอนนี้ผมนะ ก็คือคาวาคามิปรินเซสและก็ฮิชิเคโบโนะสองใบนี้ดีกว่าสองใบนี้ ถ้าท่านอยากจะอาจจะยังไม่เคยเล่นอยากจะ reroll หา ไม่ต้องหาสองอันนี้ หาสองอันนี้จะดีกว่า <laughs> เออสองอันนี้อาจจะไม่ดีขนาดนั้น แต่ดีกว่าสองอันบน <laughs> ดังนั้นแนะนำทุกท่านถ้าเกิดว่าท่านอยากจะ reroll กัน กาชาต่อไปที่จะมาก็ reroll ได้อยู่ แต่หลักๆกาชาต่อไปที่เราจะ reroll เราคงไม่ได้หาการเราจะ reroll หา Seiun Sky กับผมนะเอามาพูดถึง Seiun Sky กันได้แล้ว Seiun Sky มันดีไหม มันเป็น meta ครับผมนะ โดยตัวคุณเธออาจจะไม่ meta ขนาดนั้น เพราะว่าในอนาคตไม่นานเลย เดือนกว่าเองมั้งจะมี front runner ที่เก่งกว่าคุณเธอมา อย่างรวดเร็ว ดังนั้นคุณเธอณตอนนี้อาจจะโอเคแหละ เป็น front หนึ่งใน front runner ที่เก่งสุดในเกม แต่ว่าในเวลาไม่นานเดี๋ยวจะมี front runner ซัมเมอร์มารูเซนหรือว่าวาเลนไทน์มิโฮโนเบอร์เบิลเออสองตัวจะเป็น front meta ตัวใหม่ที่จะมาแทนคุณเธอ ดังนั้นในแง่การเลือกตัวเป็น meta คุณเธอจะไม่เป็น meta ยาว คุณเธอจะมาแป๊บหนึ่งแล้วก็ตกและตก meta อย่างไวเลย แต่สิ่งที่ทำให้เธอเป็นอะไรที่สำคัญก็คือ skill unique คุณเธอผมนะ โดดเด่นที่ unique เลย unique นี้เป็น unique ที่ทุก front runner ในอนาคตจำเป็นต้องมีผมนะ นี่เป็น unique ที่ทำให้มีโอกาสชนะสูงมากๆ Angling Scheming เป็น Unique Acceleration Acceleration มันสุดยอดแล้วผมนะ เออ แล้วก็จะติดตอนที่นำเป็นที่หนึ่งตอนอยู่ Corner Late Race ซึ่งเป็นอะไรที่แหลมมากๆ เดี๋ยวผมจะเจาะลึกตรงนี้ด้วยว่ามันแหลมยังไง แต่ก่อนอื่นเราดูความสามารถโดยรวมคุณเธอกันก่อน เออโดยคุณเธอก็จะมี A อืม A เทิร์ฟแล้วก็เก่ง medium long มา C ก็คือเราสามารถปรับให้เธอใช้ครอบครัวมาทำให้กลายเป็นมา A ได้ ซึ่งใน cup ต่อไปต่อจาก Gemini Cup Cancer ใช่ไหม มันจะเป็นสนามมาถ้าเกิดว่าท่านสามารถทำให้คุณเธอเป็นมา A ได้ คุณเธอเป็นหนึ่งในตัว meta ของสนามนั้น เป็นตัว front meta สนามนั้นค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวนะใครสนใจอยากหาตัวละครเพื่อ cup ต่อไป คุณเธอเป็นหนึ่งตัวเลือก cup นี้ไม่ค่อย meta เท่าไหร่ หลายคนคิดว่าคุณเธอมาพร้อมตอนที่ cup Gemini เปิดครับผมนะ แต่ผมว่าคุณเธอนี่ไม่ได้เก่งใน Gemini Cup เลยหนึ่งเลย front runner รอดยากใน Gemini Cup เพราะว่า stamina มันต้อง cap แล้ว front runner ใช้ stamina สูงสุดในทุกสไตล์ท่านฝึกพันสองร้อย stamina ต้องมีโกอย่างน้อย สองสาม อัตราการเร่งของ front ก็ยังไม่พอที่จะแซงพวก Encloser ได้ ใน Gemini Cup Encloser คือ meta ผมนะ ดังนั้นใครที่คิดว่าจะมาเอา Seiun Sky เพื่อจะเป็นตัว meta ชนะใน Gemini Cup คุณเธอไม่ช่วยให้ท่านชนะ ท่านจะแพ้พวกโกลชิปหรือว่าไทชิน แต่ว่าก็เอาไปเล่นได้ก็อาจจะเอาไปเล่นเพื่อกันฮารุได้อยู่ แต่ว่าถ้าคาดหวังคุณเธอจะเป็นที่หนึ่งเหนือโกชิปหรือไทชินนี่คิดผิดกับผมนะ ไม่ได้ขนาดนั้น เล่นได้เพื่อกันฮารุแค่นั้น <laughs> ใน cup Gemini นี้ แต่ใน Cancer Cup แล้วก็ cup ลีโอใช่ไหมครับ ต่อไปคุณเธอจะเก่ง เก็บคุณเธอไว้เพื่อ cup ต่อไป อันนี้เป็นความคิดที่ถูกต้อง เอาคุณเธอมาเพื่อชนะ Gemini Cup ตอนนี้ไม่ใช่ <laughs> ไม่ชนะหรอก <laughs> ถ้าเกิดว่าท่านจะ train คุณเธอ คุณเธอก็จะเป็น front A pace B แต่ถ้าเกิดว่าท่านจะเล่นคุณเธอต้องเล่น front อย่างเดียว เพราะว่า unique skill คุณเธอจะติดเมื่อเธออยู่อันดับหนึ่งเท่านั้น เล่นเพจมีโอกาสไม่อันดับหนึ่งต้องเล่น front เท่านั้น skill ที่คุณเธอมีของตัวเองก็มี Hesitant Pace Chaser ใช้ได้นะ <laughs> เผื่อใครอยากกวนชาวบ้าน แล้วก็อันนี้ Maintain the Lead ต้องนำห่างในช่วงกลางติดค่อนข้างยาก Fast Pace อันนี้คือเพิ่มโอกาสไป Front Mid Race อันนี้ใช้ได้ Fast Pace ค่อนข้างใช้ได้เลย แล้วก็ไอตัวคุณเธอสามารถอัปเกรด Potential Awakening ได้ครับผมนะ Vanguard เป็นขั้นมากกว่าแต่ Keeping the Lead เนาะ เออเฉยๆ ผมลองมาแล้วกับ McQueen เฉยๆ Tail Held High สุดยอดมาก Escape Artist สุดยอดมาก ถ้าท่านอยากจะ train คุณเธอจริงๆ อัพเป็นเวลห้าเลยผมเนี่ย แล้วอัพ Escape Artist กับ Tail Held High สองนี้แรงมากสุดยอด skill ได้จากอีเวนต์ก็มี Front Runner Straightaway วู้ Highlander เฉยๆ แล้วแต่สนาม Steadfast อืม โอ้เฉยๆเพราะว่าคนเธอเป็น front อืม fast pace ใช้ได้ใช่อ่ะทีนี้ก็ถึงเวลามาพูดถึงข้อมูลแบบลึกๆเลยผมนะว่าทำไมคุณเธอถึงจะเป็น meta ใน cup ต่อไป Cancer Cup แล้วก็ต่อไปอีกคือ Leo Cup ครับผมนะแต่ถ้าใครอยากโชคดีเหมือนผมครับผมนะก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วกดกระดิ่งกันด้วยครับผมนะดวงผมอาจจะส่งผ่านไปที่ท่านถ้าเกิดท่านกดอ่ะตั้งแต่นี้ไปผมจะอธิบายข้อมูลลึกที่หลายคนไม่รู้ครับผมนะถ้าทุกท่านรู้ข้อมูลนี้ท่านมีสิทธิ์ชนะค่อนข้างสูงขึ้นมาก มีคนกล่าวเอาไว้ว่า พี วี พี คือเกม acceleration ครับผมนะใครที่ acceleration ได้ดีกว่าในช่วงท้ายจะเป็นผู้ชนะในโหมด พี วี พี มันคืออะไร มันก็คือการมี skill acceleration ที่ดีครับผมนะ ในทอรัสครับที่ผ่านมาทุกท่านรู้กันแล้วผมนะว่าเราควรมี skill Red Shift ของมารูเซนหรือว่า Shooting for Victory ของไทกิชัสเซอร์หลายคนเลือกอัพ skill พวกนี้มาจากคำกล่าวของใครหลายคน แต่หลายคนก็ไม่รู้ว่า เพราะอะไรทำไมต้องเลือก skill นี้ มันดียังไง หลายคนไม่รู้ขอแค่อัพมาตามที่เขาบอกให้อัพ วันนี้ผมเลยจะมาอธิบายให้ทุกท่านได้เข้าใจกระจ่างว่าทำไม skill นั้นถึงเทพทำไม skill นั้นถึงจะแย่ลง อืม โอเค แต่ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจพร้อมกันก่อนนะผมนะ ในการวิ่งของสาวม้านั้น มันจะมีการ cap speed เกิดขึ้น หลายคนไม่รู้ อัพ skill ที่พุ่งตอนช่วงแรกหรือช่วงกลางนะครับผมนะ ก็คือสาวม้ามันจะมีการ cap speed ในช่วงการวิ่งช่วงต้นถึงช่วงกลางก็คือ early race หรือว่า mid race ครับผมนะ ในช่วงนี้ท่านไม่สามารถไปถึงความเร็วสูงสุดได้ครับผมนะ ท่านอาจจะอัพมา speed พันสองร้อย แต่ที่บอกไปว่า speed พันสองร้อย ก็คือความเร็วช่วงท้าย max สูงสุดที่ท่านจะไปถึง แต่ในช่วงแรกที่โดน cap speed ทำให้จะไม่ไม่ค่อยมีใครวิ่งเร็วโดดเด่น ยกเว้นแต่ตอนที่เพจโดนทำลาย อันนั้นมันก็จะโด่งไปนู่นแบบงงๆครับผมนะ แต่ว่าความเร็วทุกคนจะโดน cap หมด ไปถึงความเร็วสูงสุดไม่ได้ ท่านจะไปถึงความเร็วสูงสุดตอนไหนในช่วง late race ครับผมนะ เมื่อท่านวิ่งมาผ่าน mid race ไปแล้วพอเข้า late race ปุ๊บม้าทุกคนจะเริ่มพุ่งเริ่มเร่งตัวเองให้ถึงความเร็วสูงสุดครับผมนะ ดังนั้นในตอนนี้ถ้าเกิดว่าท่านไม่มี acceleration skill ท่านก็จะพุ่งไปแบบเป็นธรรมชาติ แต่จะถึงความเร็วสูงสุดค่อนข้างช้ากว่าคนที่มี skill acceleration skill ในช่วงนี้ skill acceleration skill จะเป็นตัวกำหนดผู้ชนะผมนะ ถ้าเกิดว่าท่านมี skill ดีๆ เออท่านก็สามารถเร่งความเร็วถึงจุดสูงสุดได้เร็วกว่า มันก็ย่อมเข้าเส้นชัย มีโอกาสเข้าเส้นชัยได้เร็วกว่าคนที่ถึงจุดสูงสุดความเร็วน้อยใช่ไหมเออในช่วง late race นี้ก็คือการเปิด cap ครับผมนะ speed ท่านสามารถไปถึงจุดสูงสุดได้แล้ว จากตอนแรกไปไม่ได้เข้านี้ปุ๊บ เร่งไปได้เลย ทุกคนจะเริ่มเร่ง คนที่เร่งได้เร็วกว่ามีสิทธิชนะสูง นั่นคือความสำคัญของ acceleration skill ที่ผมจะบอกในวันนี้ผมเนี่ยทีนี้เราก็จะตอบคำถามได้ผมนะว่าทำไมสกิล Red Shift ของ มาเซนสกี้ถึง meta ใน Taurus Cup รอบที่แล้ว นี่คือ map ของ Taurus Cup ครับผมนะ แล้วเราไปดูคำจำกัดความของ Red Shift Red Shift จะเพิ่ม acceleration ตอนที่เราอยู่ด้านด้านหน้าในช่วง Final Corner หรือ Later ครับผมนะ สังเกตคำว่า Final Corner หรือ Later ใน map Taurus Cup Final Corner ก็คือ Corner ที่ สี่ ก็คือจุดนี้ครับผมนะ สังเกตไหมว่ามันอยู่ในส่วนไหนของ late race มันอยู่ในช่วงต้นของเพิ่งเข้า late race เลยครับผมนะทำให้พอเราปุ๊บถึงตรงนี้ปุ๊บ อืม Red Shift จะทำงานตรงนี้ทำให้เราเร่งปุ๊บเข้าเส้นชัยไปอย่างว่องไวครับผมนะ นั่นคือความบังเอิญที่สกิล Red Shift ดันไปตรงกับจนช่วงต้นของ late race ที่เปิดการไปถึง speed สูงสุดได้แบบพอดีเป๊ะๆครับผมนะทำให้สกิล Red Shift จึงเป็นสกิลที่ meta ใน Taurus Cup ที่ผ่านมา ทีนี้เราก็จะเข้าใจครับผมนะว่าทำไมใน Gemini Cup ที่จะถึงที่เราใกล้จะได้แข่งแล้ว ถึงไม่มีใครพูดถึงสกิล Red Shift อีกเลยครับผมนะ เพราะว่ามันใช้ไม่ได้แล้วใน Gemini Cup ถามว่าเพราะอะไรเราก็จะมาดูกัน นี่คือ Gemini Cup ครับผมนะ อย่าลืมว่า Red Shift จะทำงานเมื่อเราเข้าสู่ Final Corner ครับผมนะ ทีนี้ Final Corner ของ Gemini Cup อยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงนี้ครับผมนะ สกิล Red Shift จะเริ่มทำงานตรงนี้ ซึ่งมันแทบจะสุด late race แล้วครับผมนะ จะเข้าสู่ last spurt แล้ว เออ ดังนั้นมันช้าไป อืม สกิลคุณเธอจะติดตรงนี้ คือสกิลคุณเธอจะมาติดในช่วงที่มันแทบจะหมด late race แล้วครับผมนะ นี่คือ Final Corner ที่ สี่ มันอยู่ตรงนี้ มันช้าไปมากเลย แล้วนั่นก็คืออีกสาเหตุหนึ่งที่ทำไมทุกท่านคงจะรู้แล้วผมนะว่าสกิล Acceleration ที่เป็น meta ในรอบนี้ Gemini Cup คือสกิล Straight Away Spurt ถามว่าทำไมมันถึง meta แล้วก็ไปดูความสามารถสกิลมันนะผมนะ เพิ่ม acceleration straight in last spurt ใช้ได้แค่ enclosure นี่คือสกิลที่หลายคนบอกว่าเป็น meta ในรอบนี้ อืม คือคำจำกัดความบางทีงงนะ มันบอกว่าเพิ่มความเร็วทางตรงใน last spurt แต่ last spurt ที่ว่าไม่ใช่ last spurt สีแดงนะ ไม่ใช่สีแดงนี้ มันเป็นหมายถึงในช่วงที่สาวม้าสามารถไป last spurt ได้ หรือก็คือ late race พูดง่ายๆก็คือมันเขียนว่างงๆ แต่ว่าจริงๆ อันเนี้ยมันคือ late race <laughs> นะ หรือก็คือเพิ่ม acceleration ในทางตรง late race ครับผมนะ แล้ว late race มันเริ่มจากไหน ในรอบนี้ Gemini Cup late race เริ่มตรงนี้ครับผมนะ ซึ่งมันคืออะไร มันคือทางตรงครับผมนะ ดังนั้นเมื่อเข้า late race ปุ๊บ คนที่มีสกิล Straight Away Spurt จะเริ่มใช้ acceleration skill แล้วก็เร่งทันทีจากตรงนี้ครับผมนะทำให้พอเร่งตรงนี้ปุ๊บถึงความเร็วสูงสุดได้ไวก็วิวไปเลยครับผมนะ Red Shift ทำไมใช้ไม่ได้เพราะมันเพิ่งจะเริ่มจากตรงนี้ในขณะที่คนที่มี Straight Away Spurt เริ่มจากตรงนี้แล้วผมนะนั่นคือเพราะว่าทำไม Meta Acceleration Skill รอบนี้จึงเป็น Straight Away Spurt เพราะว่า Late Race มันเริ่มตรงนี้ผมนะ Acceleration Skill ไหนจะเป็น meta ของ cup ไหน ขึ้นอยู่กับว่า Late Race มันเริ่มจากตรงไหนครับผมนะเราต้องหา Acceleration ที่มันตรงกับที่เป็น Late Race นั่นคือเทคนิคการหา skill meta แต่เนิ่นๆสำหรับใครที่อาจจะไม่อยากจะไปนั่งฟังคลิป <laughs> อ่าทีนี้ผมยกตัวอย่างไป สอง ครั้งกับ Red Shift แล้วมาดูว่า ถ้างั้น skill ของ Seiun Sky คุณเธอจะไป meta ตอนไหน ก็มาดูอีกครั้งครับผมนะ เราต้องนำอยู่ใน corner เราต้องนำที่หนึ่งใน corner late race อย่างที่เรารู้กัน skill คุณเธอคือเพิ่ม acceleration ซึ่งแหลมที่สุดอยู่แล้วครับผมเนี่ย เออแล้วเราต้องเป็นที่หนึ่งใน corner late race เรามาดู Taurus Cup กันก่อนไหม corner late race จริงๆ คุณเธอคือ meta ของ Taurus Cup ที่ผ่านมาด้วยนะ เพราะอะไร เพราะว่า skill คุณเธอติดต้องเป็นที่หนึ่งใน corner late race late race คือ corner ครับผมนะ อืม ดังนั้นพอเข้าตรงนี้ปุ๊บ คุณเธอจะติดทันที ถ้าคุณเธอกาชามาไว คุณเธอจะเป็น meta ของ Taurus Cup ด้วย เออเสียดายกาชามาช้าไปหน่อย เออเพราะว่านี่คือ corner late race พอเข้าพอเข้า late race ปุ๊บติดเลยครับผมนะพุ่งปรี๊ดเลยบอกเลย เออ แต่ว่าถ้างั้นถ้าเป็น Gemini Cup ที่คุณเธอมาพร้อมกันเป็นยังไง อ่า คุณเธอก็จะติดเหมือนกันนะผมนะ skill เธอแต่ว่าจะมาติดตรงนี้แทน ในขณะที่ Straight Away Spurt จะเร็วกว่าคุณเธอจะมาติดตรงนี้แทนทำให้พอเราเห็นแบบนี้ทำให้คิดว่าคุณเธออาจจะไม่ใช่ meta ของ Gemini ครับ เพราะว่า skill คุณเธอติดค่อนข้างช้ากว่าพวก Encloser ที่มี Straight Away Spurt จะติดตรงนี้ ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ดีกว่า skill มาริเซนแน่นอน เพราะว่ามาริเซนช้าเกิน จะติดตรงนี้มันช้าแต่มันก็อาจจะยังพอไหว เออแต่ว่ามันสู้พวก Encloser Gold Ship หรือนาริตะที่จะมี Straight Away Spurt ไม่ได้เลย เพราะว่าอันนี้เริ่มได้เร็วกว่าเยอะ ดังนั้นถ้าใครคิดว่า Seiun Sky จะเป็น meta Gemini Cup คิดผิดครับผมนะ อืม skill คุณเธอ proc ไม่ทันพวก Encloser และด้วยความที่คุณเธอเป็น front ค่า acceleration ค่าเร่ง มันน้อยกว่าพวก N เออดังนั้นคุณเธอสู้ Gold Ship และในตาไทชินไม่ได้ นี่คือเหตุผลที่คุณเธอไม่ใช่ meta ของ cup Gemini ที่เราจะมาถึงนี้ อ่า งั้นเรามาดู cup ต่อจาก Gemini ครับผมนะ คือ Cancer ครับทำไมผมถึงบอกว่าคุณเธอจะเป็น meta ของอีกสอง cup ในอนาคตกับผมนะ เพราะว่าเมื่อเราดู map นี้ใช่ไหม เหมือนเดิมครับผมนะ Corner Late Race ที่หนึ่ง Corner Late Race ของ Seiun Sky ใน Cancer Cup สนามเป็นอย่างเงี้ยผมนะ Corner Late Race อยู่ไหน Corner Late Race อยู่ตรงนี้ครับผมนะ เออ ใน late race จะมีระยะ เนี่ย ตอนนี้คือเรายังไม่สุดโค้งนะ นี่คือตรงจุดสีแดงนี้คือในช่วงที่หมดโค้งแล้วผมนะเป็นทางตรง แต่ว่า late race มันอยู่เอื้อมเข้ามาในจุดโค้งนิดหนึ่ง หรือก็คือ Seiun Sky พอถึง late race ปุ๊บติดเลยครับผมนะ ถ้าเป็นตัวเซยุนคือการันตี แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น Inheritance ให้คนอื่นต้อง Wisdom Check แต่ว่าถ้าเกิดเล่น Seiun Sky นะ คุณเธอการันตี late race corner ใช่ไหมพอถึงตรงนี้ปุ๊บคุณเธอปิ๊งเลยครับผมนะ ซึ่งเป็นจุดที่พอดีมาก คุณเธอจะได้เร่งก่อนทุก skill ครับผมนะ skill คุณเธอจะ proc skill เร่งคุณเธอจะ proc ก่อนทุก skill ในเกม ดังนั้นคุณเธอจึงเป็น meta ของ cup ต่อไปผมนะ เพราะว่า acceleration คุณเธอนี่จะติดก่อนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ้งไปเลยครับผมนะ แต่ว่า straight away spurt ที่เป็น meta ของ cup นี้ก็ใช้ได้นะครับต่อไปเหมือนกัน เพราะว่าเนี่ย พอเลยมานิดหนึ่งคือเซยุนจะติดก่อนแค่นิดเดียวจริงๆ พอเลยมาอีกนิดหนึ่งนี่คือ straight away spurt จะติดแล้ว แต่ว่ามัน enclosure แล้ว enclosure สนามสั้น มีโอกาสที่จะขึ้นมาไม่ทันสูงเหมือนกัน ดังนั้น Go Shift อาจจะไม่ meta ผมคิดว่า <laughs> front ในแง่สนามสั้น front น่าจะมากว่า แล้ว Seiun Sky จะเป็น perfect มากที่จะติด acceleration ได้ไวกว่า ในจุดนี้ skill Red Shift ก็จะยังไม่ใช่ meta ต่อไป คือ skill Red Shift ตั้งแต่ cup แรกคือตกเลยนะ จะแทบไม่ได้ใช้เลยในอนาคตต่อๆไป เพราะอะไร Final Corner ครับผมนะ รอบนี้ Final Corner อยู่ตรงช่วงกลาง ซึ่งติดเร็วเกิน เมื่อ acceleration ติดเร็วเกิน เร่งไปก็ไม่ได้ถึงสูงสุด เร่งไปก็อยู่แค่จุดจุดหนึ่ง ไม่ได้ขึ้นมาขนาดนั้นครับผมนะ ดังนั้น Red Shift สนามนี้ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน ใช้ไม่ได้ถึงสอง cup เลย คือ Red Shift เหมือนเป็น meta แค่ cup แรกเองมั้งทีนี้เราก็มาดู cup ต่อไปครับผมนะ เช่นเคย Corner Late Race ครับผมนะ อยู่ตรงไหน นี่ไง Corner <laughs> ถ้าท่านเล่น Seiun Sky เข้า late race ปุ๊บ ติดทันที ปุ้ยไปก่อนใครเพื่อน skill คุณเธอจะติดก่อนใครเพื่อนอีกครั้งผมนะ skill เร่ง มารูเซนแต่ว่า Red Shift รอบนี้อาจจะพอได้ครับผมนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอยู่ใกล้ๆมาก ท่านอาจจะเอามาสอง skill รอบนี้ก็คือ skill Seiun Sky แล้วก็มารูเซนติดเซยุนปุ๊บ ติดมารูเซนต่อ double skill เร่งนี่คือจะค่อนข้างแหลมมากเออ ในสนามนี้นี่ Straight Away Spurt จะไม่ใช่แล้ว อืม เพราะว่า โอ้โห กว่าจะอยู่นี่คือโค้งมายาวมากเลยกว่าจะเข้า straight ไม่มี เออ Straight Away Spurt จะหมด meta ไปเลยในสนามต่อๆไปครับผมนะ เพราะว่า straight ไม่มี straight อยู่ใน late race late race ของสนามต่อๆไป คือมันโค้งอย่างเดียวเลยไม่มี straight ให้ ดังนั้นพอถึงตรงนั้น Straight Away Spurt จะหายไป แต่ Seiun Sky จะยังคงติด เป็น skill แรกเหมือนเดิมสองครับติดครับผมนะ นั่นคือผมว่าทำไม Seiun Sky จะกลายเป็น meta ของอีกสองครับในอนาคต ดังนั้นถามว่าควรเปิดไหมจึงควรเปิดมากครับผมนะ แม้จะไม่ได้เอาคุณเธอมาแข่ง เอาคุณเธอ skill คุณเธอไปให้ front คนอื่น สองครับในอนาคตน่าจะต้องใช้ front กัน เออ ดังนั้นเอาคุณเธอมาแม้ไม่ใช่คุณเธอเอาไปให้ front runner เก่งๆคนอื่นก็ยังได้ครับผมนะ แต่ถ้าเกิดใครที่ ไม่มีเพชรไม่อะไรจริงๆ ก็ยืมเพื่อนได้นะ เพราะว่าตอนทอรัสครับผมก็ไม่มีมารูเซนผมก็ยืมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของคนอื่น มารูเซนเพื่อเอาเลชชิปมาเหมือนกัน ท่านอาจจะทำอย่างนั้นก็ได้ แต่ว่ามันก็จะตัด ตัวเลือกท่านไปอย่างคือท่านต้องยืม Seiun Sky แน่ๆ มันก็เลย อย่างไง ที่ผมบอกไปอ่ะ เอออันเนี้ยถ้าเกิดว่าท่านมีทั้งเซยุนและก็มารูเซน มันจะเร่งได้ double เลยนะทำให้ท่านถึงจุดสูงสุดประมาณตรงแถวๆนี้แล้วก็พุ่งปี๊ดไปไวแซงชาวบ้าน ผมมองว่าครับต่อๆไปมันอาจจะจำเป็นต้องใช้ทั้งเซยุนและก็มารูเซน ดังนั้น ถ้าเก็บไว้ให้ตัวเองมีมันจะได้มีตัวเลือกอื่นด้วยครับผมนะ ถ้าได้ก็ดี เป็นตัวที่น่าเก็บมาก แม้คนที่ไม่เล่น front runner เพราะว่า meta ต่อๆไป แต่ถ้าทุกท่านมีมารูเซนก็โอเค ท่านก็อาจจะไม่เปิดก็ได้ครับผมนะ ยืมเอาก็ได้ ยืม Seiun Sky แต่คือมีไว้ดี เพราะว่าในอนาคตถ้าเกิดมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่อาจจะต้องใช้มากกว่า คือเราจะถูกจำกัดให้ต้องยืมแต่ Seiun Sky ไง แต่ถ้าเรามีไว้ก่อนเรายืมตัวอื่นได้ ดังนั้นถ้ามีคุณเธอไว้ เพื่อทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หรือว่าเล่นคุณเธอเป็น front ตัวเอง มันจึงจะสะดวกค่อนข้างสะดวกมาก ก็เลยแนะนำให้ท่านหาเปิดกันนะผมนะ ผมก็ไม่ค่อยมีเพชรเยอะจะพยายามเปิดแล้วกัน แต่หลังๆนี่ไม่ได้ตัวใหม่เหมือนกันแมงเลย <laughs> แต่ก็โอเคนั่นคือเหตุผลว่าทำไมท่านควรเปิดหรือไม่เปิดในกาชาที่จะมาถึงตอนนี้ผมนะ ผมอัปเดตอย่างลึกซึ้งเลย คิดว่าทุกท่านได้ได้ความรู้ ในเรื่องการเอาชนะใน พี วี พี ค่อนข้างเยอะ ถ้าทุกท่านรู้ข้อมูลในส่วนนี้แล้วท่านได้เปรียบคนอื่นมาก อืม ก็โอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้แล้วแชร์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำงานใครอยากดูผมทำอะไรมีกดไลค์ก็เยี่ยมก่อนทุกบายหน่อย Good night พี่